30 มิถุนายนนี้ คลังจ่อชงขั้นตอนลงทะเบียนเที่ยวปันสุขเข้าครม.สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรากลับมาเรื่องมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ คลังเตรียมเสนอครม.ถึงวิธีการลงทะเบียนเที่ยวปันสุข ก่อนจะไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับลวรณเผยคลังเตรียมเสนอขั้นตอนลงทะเบียนมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเข้าครม. 30 มิถุนายนนี้ มั่นใจช่วยประคองเศรษฐกิจได้ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2563 นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยถึงแนวทางการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ เที่ยวปันสุข กำลังใจ และเราไปเที่ยวกันว่า ในการประชุมหารือร่วมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.และธนาคารกรุงไทย ถึงแนวทางการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนดังกล่าว จึงได้ให้ททท.กลับไปพิจารณาขั้นตอนการลงทะเบียนให้เหมาะสมมากขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะสรุปเพื่อนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.พิจารณาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ เพื่อให้ทันเปิดลงทะเบียนในวันที่ 1 กรกฎาคมต่อไป ทั้งนี้ยืนยันการลงทะเบียนมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวจะต้องไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ซึ่งจะทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการทั้งโรงแรมและร้านอาหารใช้งานได้ง่ายที่สุด เพื่อให้มาตรการดังกล่าวมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลในเชิงการดำเนินการให้มากที่สุด ภายใต้หลักการที่ครม.อนุมัติไปแล้ว ขณะเดียวกันจะต้องปรับปรุงระบบแพลตฟอร์มให้เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประชาชนและผู้ประกอบการเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้สามารถการันตีการรับสิทธิ์ในครั้งเดียว โดยไม่ต้องให้ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการทำเรื่อง confirm ไปมาหลายรอบ นายลวรณกล่าวด้วยว่า เชื่อว่าเมื่อมาตรการมีผลบังคับใช้แล้ว จะทำให้เกิดผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ ให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้น และจะสามารถประคองเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ การลงทะเบียนต่างๆ จะต้องไม่ซับซ้อน ระบบจะเชื่อมโยงกัน ให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนและรอรับสิทธิ์ไปใช้ได้เลย ขณะที่ร้านค้าหรือโรงแรมก็จะต้องใช้ง่าย ข้อมูลจะลิงก์กันหมด โดยไม่ต้อง confirm กันไปมาให้ยุ่งยาก ซึ่งทั้งหมดต้องให้ทุกฝ่ายสะดวกที่สุด แต่ทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้กรอบที่ครม.อนุมัติไปก่อนหน้านี้แล้วทั้งหมด นายลวรณกล่าว ด้านนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ททท.อยู่ระหว่างการจัดทำแพลตฟอร์มการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวดังกล่าวร่วมกับสสค.อยู่ ซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท พิจารณาก่อนเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาต่อไป นอกจากนี้ททท.ยังอยู่ระหว่างรอความชัดเจนจากรัฐบาลเรื่องแนวทางการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวอย่างจำกัดหรือ Travel Bubble โดยททท.ได้จัดเตรียมแผนฟื้นฟูตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติเจาะกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายหลังหมดโควิด -19 เพื่อหวังเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อทริปที่มาเที่ยวไทยมากขึ้นด้วยขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็หลายคนที่รอคำตอบว่าเมื่อไหร่จะได้ลงทะเบียนโครงการเราไปเที่ยวกันในโครงการเที่ยวปันสุขก็มีคำตอบออกมาแล้วนะครับว่าต้องรอการพิจารณาขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้ตั้งตารอคอยกันนะครับและอย่าลืมไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยเพื่อรอการใช้แพลตฟอร์มในการลงทะเบียนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ